ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ โหดร้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา สวัสดีครับแม่จะให้เหมือนพี่เป้านะคงไม่เหมือนแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับรายการดีๆอย่างนี้นะครับฮีโร่ร้านชำนี่แน่บางคนถามว่าโอ้คุณโอเลี้ยงครับ ผลไม้เนี่ยถ้าภาคกลางภาคอีสานนี่มันเรียกเหมือนกันไหมครับ ผลไม้ทั้งภาคกลางภาคอีสานไม่เหมือนกันครับอย่างฝรั่งเขาเรียกว่าบักชีดาพุทรากับบักท่านขนุนบักมี่ บักเขียบก็น้อยหนาฟักทองก็บักอือ มันเรียกไม่เหมือนกันครับอย่างสัตว์ก็ไม่เหมือนกันสัตว์มันก็จะต่างกันนะครับแต่สัตว์ทุกชนิดต้องมีขี้นำหน้าถ้าไม่มีขี้นำหน้าไม่ใช่สัตว์ของทางภาคอีสานแน่นอนอย่างจิ้งจกขี่เกียมกิ้งกาขี่กระป๋อมคางโกเขียงขาดโอเลี้ยงขี้เหนียว ไม่เหนียวครับท่านผู้ชมครับแม่ใจสปอร์ตใจดีจะตายไป วันนี้ ร้านชำฮีโร่หรือฮีโร่ร้านชำของเราเนี่ยขอนำเสนอซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซี2ขวดนี้สรรพคุณเขาดียังไงเลยครับแม่สรรพคุณเขาช่วย รักษาผลผลิตและพืชของท่านให้ปราศจากโรคและเป็นภูมิต้านทานโรคที่ดีอย่างแน่นอนทำให้ผลผลิตโตเร็ว แล้วก็ขายได้ราคาดีด้วยลดต้นทุนในการใช้จ่ายต่างๆท่านไม่ต้องไปเสียค่ายาค่าบำรุงรักษาอะไรต่างๆไม่ต้องไปเสียแล้วครับใช้คู่ซี2ขวดนี้อยู่แน่นอนสรรพคุณจะดียังไงเป็นยังไงอยากจะรู้ใช่ไหมครับถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับ
ปุ๋ยอินทรีย์น้ำซุปเปอร์ซันฮีโร่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เพาะเลี้ยงจากจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชกว่า 100 สายพันธุ์ ครบถ้วนทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม โปรตีน วิตามิน กรดอะมิโนจากธรรมชาติ 18 ชนิด ฮอร์โมนพืชจากธรรมชาติ สารไล่แมลง พืชสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง ช่วยเร่งการเจริญเติบโตทุกส่วนของพืช ช่วยกระตุ้นการออกดอก ติดผล และเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น ซันไคโตซาน ไคโตซานเป็นไบโอพอลิเมอร์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง พบได้ในเปลือกนอกของสัตว์พวกกุ้ง ปู แมลง และเชื้อรา เป็นสารธรรมชาติที่มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว คือเป็นวัสดุชีวภาพย่อยสลายตามธรรมชาติ มีความปลอดภัยในการนำมาใช้กับมนุษย์ สันไคโตซานช่วยยับยั้งและสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับพืช ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคและแมลง ช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ทำให้ดินดีและร่วนซุย ซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน ปุ๋ยน้ำมหัศจรรย์ ดีกว่าปุ๋ยและฮอร์โมนทั่วไป สกัดด้วยนาโนเทคโนโลยีที่ทันสมัย สูตรลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นเจ้าเดียวในประเทศไทย ประหยัดปลอดภัย ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกับคู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณของคู่ซีสองขวดนี้ซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานเกษตรกรใช้แล้วบอกว่าได้ผลดีจริงๆเขาบอก10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นหมื่นคำโฆษณาไม่เท่ากับท้าพิสูจน์ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ใช้ด้วยตัวท่านเองท่านอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ วันนี้ครับ Mister Hero จะพาท่านไปลุยสวนฝรั่ง ไม่ใช่ของฝรั่งนะครับไม่ใช่โอเค no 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 ไม่ใช่นะฝรั่งนี่คือผลไม้เลือกบักซีดาบ้านผมเอิญบักซีดาไปสวนฝรั่งของคุณอำพันธ์ แต่ก่อนนี่แกปลูกฝรั่งนี่ลูกมันก็เล็กไม่โตไม่อวบไม่นวล ไม่อร่อยแบบฝาดๆอ่ะแต่พอหลังจากใช้คู่ซีสองขวดนี้ไปแล้ว โอ้โหผลผลิตลูกโตขาวอวบเนื้อกรอบอร่อยขายในราคาดีลูกค้ามาซื้อดิไม่ต่อสักคำเอ้ยคุยมากไปหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาผมคุยมากถ้าไม่เชื่อเราไปลุยที่สวนฝรั่งกับ Mister Hero กันเลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับ Mister Hero ยอดมนุษย์ผู้ปลดทุกข์เกษตรกรไทย ให้อยู่ดีกินดีมีตังค์ใช้ วันนี้ Mister Hero จะพาไปลุยถึงสวนฝรั่งครับ ฝรั่งที่นี่เขาบอกว่า ลูกโตผิวสวย หอมหวานอร่อยครับ และที่สำคัญเขาขายได้ราคาดีกว่าเดิมแบบผิดหูผิดตา เขาทำอย่างไรฝรั่งที่นี่จะเป็นอย่างไร ไปดูการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตฮีโร่ช่วยได้ไป สวัสดีครับพี่ติ๋วครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะห่อฝรั่งเจ้า
พี่ติ๋วนี่แหละครับที่ Mister Hero บอกว่าผลผลิตดีขึ้นมาคุยกับพี่ติ๋วครับว่าเขาทำอย่างไร
เมื่อก่อนนี้ขายฝรั่งกิโล10 บาท แต่เดี๋ยวนี้ขาย25 บาท ไม่พอขาย
ไม่พอขายด้วย
เจ้า
อันนี้ขี้คุยหรือเปล่า
ไม่ใช่ขี้คุย ขายอยู่ที่ราชการอำเภอแม่แตงเนี่ย
อยากรู้ว่ามันจะใหญ่และสวยขนาดไหนพา Mister Hero ไปชมในสวนได้ไหม
ได้เจ้าได้
ไปดูกันสดๆในสวนว่ามันจะใหญ่ขาวหอมอร่อยยังไงกับฝรั่งพี่ติ๋ว โอ้ยพี่ติ๋วครับ ทำไมมันอึดอัดอย่างนี้ครับสวนของพี่ติ๋วเนี่ยมันเต็มไปด้วยทั้ง
ลูกฝรั่ง
ลูกฝรั่งแล้วก็ต้นฝรั่งนี่เขียวชอุ่มขนาดนี้พี่ติ๋วใช้อะไรนะครับ
ก็ใช้คู่ซีซันซิโร่นี่แหละค่ะเมื่อก่อนนี้ใช้ยาฆ่าแมลงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วยาฆ่าแมลงใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวคู่ซีตัวเดียวคู่ซีคู่เล็กๆก็ได้ไปเป็นเดือน
จากที่เดือนหนึ่งใช้เป็นพันเดี๋ยวนี้มันใช้เดือนละ400กว่าบาท
เจ้าปีก็สู้มาได้เตยฉีดยาสารพิษเนี่ย
ครับ
พอมาฉีดตัวนี้7วันพ่น7วันพ่นมันแบบมีอันตรายอย่างกับเฮาก็โอเคอ่ะ
เปิดโชว์เลยนะ
เปิดโชว์เลยค่ะ
<laughs> ไหนดูสิพี่ติ๋วเป็นอย่างนี้นี่ทั้งสวนเลยไหม
เป็นทั้งสวนเลยเจ้า
นี่ลูกใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชมนี่คือจากสวนของพี่ติ๋วจริงๆไม่ได้เอามาจากที่อื่นนะ
เจ้า เจ้านี่ไงนี่สวยมากเลยเห็นไหม
ไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> ดกดีขนาดนี้ใหญ่โตขนาดนี้ไม่ใช้สารเคมีเลย
ปลอดภัยกินได้เลยเนี่ย
กินได้เลยเหรอครับ
กินได้เลยเอาลูกนี้ไปกินเนี่ย
ขอพิสูจน์ครับว่ากินได้ไม่ตายปลอดภัย
ได้เลย
100% นี่เด็ดสดๆเลยนะ
ได้เลย เจ้า เป็นไงรสชาติ
โอ้พี่ติ๋วมันอร่อยมากครับ
อันนี้มันจะทำให้เนื้อมันฟูเนาะรสชาติจะหวานกรอบอร่อย
นี่ห่อจนขี้เกียจห่อไหมเนี่ย
ก็ห่อไปเรื่อยๆเจ้า
แล้วมีแบบว่าเยอะจนมีปัญหาเรื่องกิ่งเรื่องก้านบ้างไหมครับ
กิ่งหักเจ้า
ฮะนี่กิ่งเดียวมี3ลูก
เจ้าพอมันหนักขึ้นหนักขึ้นถ้าเต็มที่แล้วมันก็จะหักลง
ถ้าปล่อยนี่ร่วงเลยนะครับ
ปล่อยลง <laughs> นี่หักแล้วฮะนี่ไง
ได้ชิมแล้ว อันนี้กิ่งฉีกโอ้โห
กิ่งหักไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันทนบ่ไหวอ่ะลูกมันใหญ่อ่ะ
เมื่อก่อนนี่มันแย่ยังไงอ่ะ
อุ้ยเนี่ยเมื่อก่อนนี่มันจะเป็นอย่างเนี้ยเจ้า
นั่นนะ ไหนครับ
ต้นมันจะโทรมแบบเนี้ยเจ้าอันนี้สุดๆแล้วเจ้าที่มันจะตายแล้วนะเจ้ามันถึงใหญ่มามกอี้นะเจ้าแต่พอเราใช้คู่สีตัวนี้แล้วมันก็ได้ขึ้นได้ขายแล้วเจ้านะเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ขายเลยช่วงตรงนี้จะไม่ได้ขายเลยเพราะว่ามันบดีขึ้นเลย
เมื่อก่อนขายได้โลกี่บาทนะครับ
10 บาท
10บาท
นี่เรื่องจริง
แล้วตอนนี้ขาย
25 บาท25 บาทไม่ต่อเลยนะ
ไม่ต่อด้วย
ซื้อไม่ต่อเลย
แล้วความปลอดภัยล่ะรับรองไหม
รับรองกินได้เลยไม่ต้องล้างก็กินได้ของเฮานี่ปลอดสาร คนกินก็เลยเยอะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ๋วมากครับที่ให้ Mister HERO มาเยี่ยมชมถึงสวนปลอดสารพิษและก็ลูกใหญ่น่ากินมากๆครับนี่แหละครับเกษตรกรผู้พลิกฟื้นชีวิตอยู่ดีกินดีมีตังใช้และหมดหนี้หมดสินด้วยการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตฮีโร่ช่วยได้พี่ติ๋วครับอันนี้ขอนะครับ
ค่ะ ฮีโร่ดีๆจริงๆค่ะ
นี่แหละครับปุ๋ยน้ำซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซี2ขวดนี้เราใช้ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับพิสูจน์มาแล้วจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศทนโรคทนแมลง ทนแล้งและโตเร็วให้ผลผลิตดีเกษตรกรไม่มีหนี้แน่นอนครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดให้เกษตรกรอยู่ดีกินดีมีตังค์ใช้ไม่เป็นหนี้ครับท่านครับ วันนี้ฮีโร่ร้านชำของเราครับนำเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับก็หมดเวลาแล้วคราวหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้นเราคอยติดตามครับสำหรับครั้งนี้สวีดัสสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนี้ก็มีปัญหาเรื่องปะกล้วยกานี่เนาะเจ้ากล้วยกา
กล้วยกาขาวสวย
เจ้า
ลูกใหญ่มาก
เป็นไง
ไม่ต้องไปจิ้มไปจ้ำอะไรเลยครับ
ตอนเรื่องฝรั่งนี่เนาะ
ฝรั่งเรียกว่าอะไรนะครับ
แต่ กล้วยกา
กล้วยกา ป้าติ๋วมีหนี้ไหม
ใช้แล้วก็จะได้ เมื่อก่อนนี่มี
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ไม่มี 2-3 วันไปขายทีหนึ่ง 2-3 วันไปขายทีหนึ่ง
ตอนนี้ก็เหลือแต่รวยนะสิ
เจ้า